เมื่อกี้นาทีมาอะไรมาให้กู ลองอยู่ แล้วงั้นบุกเข้าไปเลยเดี๋ยวเขาเหนื่อยเขาสเต็ปเท้าไม่ได้ฝึกวิ่งด้วย เข้าไปเลย
อุ้ยโอ้ยเข้าไปแล้วเราแม่ง เข้าไป โอ้ยไม่เคยเจอมวยสไตล์นี้ว่ะ
ตอนแรกไปได้ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วอาการออก
โอ้ย
ปล่อยไว้เยอะ อย่าค้างไว้อย่าค้างไว้พยายามดึงหมัดกลับมาอย่าค้างไว้ โดนโดนโดน ตอนนี้แดงเหนื่อยแล้วอัดเลยน้ำเงิน อัดเลย
โอ้ย
อย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งตามเลย เอาเลยเอาเลยเออ
โอ้ย
เออนั่นแหละ โอ้ไหน ขึ้นไหม
อุ้ย
เออเออเออ
พอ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 